สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะมานำเสนอรถ ISUZU D-MAX HI-LANDER SPACE CAB นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว Z เกียร์ธรรมดาปี 2014 คันนี้นะคะ เป็นตัว X Series นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตรงรุ่นสไตล์ X Series นะคะ โลโก้จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดไฟไม่เหลืองนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกระจกโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟ เลี้ยวนะคะ อยู่ตรงกระจกนะคะ โลโก้ตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นตัว X Series นะคะ จะเป็นโลโก้สีแดงแบบนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัว Highlander ยกสูงนะคะ มีบันไดขึ้นลงนะคะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะแต่งสติกเกอร์หล่อๆให้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ รุ่น X Series นี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เป็นตัว X Series 2.5 Z VGS นะคะ คันนี้แต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มี roll bar แบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ประตูนะคะจะเป็นแบบ smart keyless แบบนี้นะคะ สามารถล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ กุญแจมีให้ทั้งหมด 2 ดอกแบบนี้นะคะ ภายในนะคะจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ แบบนี้กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้ามี central lock นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เลขไมล์ นะคะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะคะ ภายในนะคะตรงรุ่นเลยนะคะ ตามสไตล์ของ X Series เลยนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ คันนี้จะเป็นหมุนสตาร์ทแบบนี้นะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเบาะนุ่มมากๆเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ คันหน้าน็อตเม็ดอาร์ฝากระโปรงนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับ Isuzu D-Max Hi-Lander Space Cab นะคะ ตัว X Series 2.5 ตัว Z นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2014 นะคะ ราคาเดิมนะคะอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดือนกรกฎานี้เท่านั้นนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง 379,000 บาทนะคะ 379,000 บาท ให้ส่วนลดคุณลูกค้าไปเลย 80,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 20,000 บาทนะคะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมได้เลย หรือว่าจะเป็น LINE แอดของรถบ้านสมชายนะคะ เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ